สามีน้ำเชื้อหนึ่งร้อยยี่สิบล้านค่ะ อายุสามสิบสามหนูยี่สิบแปดก็คือเจ้าตัวยี่สิบแปดฉีดสีดูปกติผนังมดลูกสิบมิลปล่อยมา
อืม
ห้า ปีแล้วไม่ติดค่ะ
สามีปกติน้ำเชื้อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านก็คือการดูแค่ปริมาณน้ำเชื้ออย่างเดียวไม่ได้เป็นตัวบอกว่าสามีเราจะสามารถทำให้เราตั้งครรภ์ได้ค่ะผนังมดลูกอย่างเดียวเกี่ยวข้องกับการท้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมไม่ค่ะผู้หญิงสำคัญด้วยเรื่องไข่แม่ก็ต้องไปตรวจเรื่องไข่ไปตรวจเรื่องของรังไข่ไปตรวจเรื่องของฮอร์โมนเพศต่างๆเอสโตรเจน
ค่ะ
เอฟ เอส เอช นะคะ แอล เอช โปรแลคตินนะคะถ้าบางทีตัวแม่เองเนี่ยอยู่ในภาวะไข่ไม่ตกเรื้อรังต่อให้แม่ผนังมดลูกหนาสิบมิลแต่ไข่มันไม่ตกไม่ท้องหรือแม่ไปตรวจดูแล้วปรากฏว่าเป็นภาวะที่รังไข่เสื่อมก่อนวัยเอสโตรเจนตกนะคะก็มีผลต่อคุณภาพของไข่แบบนี้ไม่ท้องนะคะหรือว่าคุณแม่มีโปรแลคตินสูงคือฮอร์โมนน้ำนมสูงถ้าฮอร์โมนน้ำนมสูงเนี่ยมันจะกดการตกไข่ไข่ไม่ตกแบบนี้ท้องไม่ได้หรือว่าคุณแม่มีฮอร์โมนไทรอยด์ผิดปกติ
ไม่ท้องค่ะ
ที เอส เอช เนี่ยผิดปกติส่งผลต่อการตกไข่ท้องไม่ท้องไม่ท้องเพราะฉะนั้นด้วยข้อมูลที่แม่ให้มาแม่ให้มาแค่ว่าผนังมดลูกเท่าไหร่จ๊ะสิบมิลตัวแค่ผนังมดลูกสิบมิลการันตีว่าท้องได้หรือไม่ไม่ได
ไม่ค่ะ
้ คราวนี้เรามาดูวิเคราะห์ทางปัญหาคุณพ่อตัวที่มันมีหนึ่งร้อยยี่สิบล้านน่ะมันวิ่งไหมจ๊ะหลั่งออกมาเยอะมีจำนวนตัวสเปิร์มเยอะจะท้องง่ายได้หรือไม่คำตอบคือไม่สามารถใช้เกณฑ์นี้เกณฑ์เดียวมาวิเคราะห์ได้ว่าสเปิร์มแบบนี้ทำให้เราท้องได้หรือไม่เกณฑ์เดียวไม่ได้ค่ะเพราะบางครั้งเราหลั่งน้ำเชื้อเยอะนะบางคนนะเสียว่ามีอะไรกันใช่ไหมคะแล้วก็น้ำมันออกมาเยอะบางคนนะพุ่งออกมาอะไรคุณแม่อุ้ยบันเทิงท้องแน่เลยรอบนี้สเปิร์มน้ำออกมาน้ำเชื้อออกมาเยอะเลยถ้าแค่น้ำเนี่ยบอกอะไรไม่ได้เลยน้ำอาจจะไม่มีเนื้อก็ได้นะอาจจะมีแต่น้ำก็ได้นะแล้วก็ข้างในหลงเหรงนึกไว้น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเอาใหม่ครูก้อยของหนูเนี่ยหนูไม่ได้พูดเรื่องน้ำหนูพูดพูดเรื่อง concentration คือมีจำนวนตัวสเปิร์มหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเข้าไปซูมดู
ร้อยยี่สิบล้าน
motility ต่อจากเธอเธอต้องไปดู motility motility ก็คืออะไรคะการวิ่งว่ายของสเปิร์มหรือว่าการเคลื่อนที่ของสเปิร์ม
การเคลื่อน การวิ่ง
ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยนะคะล่าสุดเนี่ยอัปเดตเลย motility เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะต้องมีการเคลื่อนที่หรือการวิ่งว่ายเกิน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อี หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวไปดูสิจ๊ะมันวิ่งเกิน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าแม่ต้องตรวจมาค่ะเมื่อกี้จะไปดูว่า motility ต้องเกิน
สี่สิบสองค่ะ
สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นไม่พอต้องไปดู morphology morphology ก็คือรูปร่างของสเปิร์มเกณฑ์ของ ดับเบิลยู เอช โอ บอกว่าจะต้องปกติ สี่เปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านขอแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ให้มันปกตินะแต่ส่วนใหญ่ผู้ชายก็ตกเกณฑ์ข้อนี้เหมือนกันส่วนใหญ่เป็นซอมบี้ค่ะสเปิร์มพวกที่เคลื่อนที่ไม่มีทิศทางแล้วก็ชอบที่จะวิ่งเร็วแบบไม่มีทิศทางเนี่ยครูก็จะเรียกมันว่าสเปิร์มซอมบี้ซึ่งส่วนใหญ่มันมารูปร่างผิดปกติแม่ก็ต้องไปเช็คก่อนถ้ารูปร่างของสามีได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนเคสเมื่อกี้หรือบางคน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะจ๊ะพูดง่ายๆว่ามีแต่ตัวแต่เป็นซอมบี้ทั้งหมดเลย วิ่งดีแล้วก็วิ่งผิดทิศผิดทางแบบนี้ไม่สามารถที่จะท้องธรรมชาติได้ เพราะฉะนั้นต่อให้ motility รวมเกิน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ในทางผลแลบอ่ะเขาต้องมาวิเคราะห์ motility สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นั้นอีกว่า progressive ไหมวิ่งเป็นเส้นตรงไหมกี่เปอร์เซ็นต์วิ่งโค้งกี่เปอร์เซ็นต์อยู่นิ่งๆอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์เขาก็ต้องมาวิเคราะห์อีกนะ มันมีเกณฑ์วิเคราะห์อยู่นะ ดับเบิลยู เอช โอ ค่ะ เขาแบ่งเกณฑ์การวิ่งของสเปิร์มออกเป็น สาม แบบ หนึ่ง เคลื่อนที่ไปข้างหน้าเขาใช้คำว่า progressive ซึ่ง ดับเบิลยู เอช โอ บอกว่าตัวเคลื่อนข้างหน้าต้องมากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึงจะทำให้เกิดการท้องธรรมชาติได้ สอง มันจะต้องมีตัวที่ non progressive motility ก็คือตัวที่ไม่เคลื่อนไปข้างหน้า จะต้องน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ข้อที่ สาม ค่ะ พวกสเปิร์มที่เขาเรียกว่า immotile สเปิร์ม immotile ความหมายคือนิ่ง คือเชื้อนิ่งเลย พวกนี้ถ้าคุณจะเจอเชื้อนิ่งเนี่ยต้องน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณไปเจอเชื้อนิ่งเยอะกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บางทีก็ท้องยาก แต่ถ้าเชื้อนิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์บางทีภาษาแพทย์ใช้รวมๆว่าเชื้อตายเลย แต่คำถามจ้ะแล้วเป็นอัมพาตกับตายมันไปถึงไข่ได้ไหมอะมันมันไม่ถึงไม่ได้อยู่ดี ต่อให้เป็นอัมพาตก็วิ่งถึงไข่ไม่ได้ค่ะ ส่วนตายมันไม่วิ่งอยู่แล้วไม่มีชีวิตอยู่แล้วถูกไหมคะก็จะบอกให้ฟังอย่างนี้นะ คุยกับคุณหมอเลยนะ ในรายการครูก้อยพบแพทย์เมื่อคุยเมื่อเมื่อวาน บอกว่าคุณหมออีตัวนิ่งเนี่ยเราชุบชีวิตมันได้ไหมหมอบอกว่ามันก็มีวิธีอยู่นะ เอาไปปั่นเอาไปอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มสารเพิ่มอะไรแต่สุดท้ายพอมันกระเตื้องเฮือกขึ้นมา แล้วเขาก็จับมันไปเจาะให้อ่ะมันก็ไม่เข้าอยู่ดี เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบเขาเรียกอะไรมันอยู่ใน ไอ ซี ยู อ่ะแม่มันโคม่าแม่ก็เรียกว่าก็ไม่ปฏิสนธิหรือบางทีมันปฏิสนธิได้แป๊บนึงตัวไอตัวโครโมโซมของตัวอ่อนผิดปกติสุดท้ายก็ฝ่ออยู่ดีอ่ะจบเพราะฉะนั้นคำถามข้อที่สองของแม่เมื่อกี้ checklist ให้ครูก้อยตอบไปสองข้อแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ข้อที่สองเมื่อกี้แม่ถามว่าไงนะ น้ำเชื้อร้อยร้อยยี่สิบเนาะ
ค่ะร้อยยี่สิบ
ทำไมเขาถึงไม่ท้องก็ปล่อยมาห้าปีครูก้อยก็เลยบอกว่าจะมาดูแค่ว่าน้ำเชื้อร้อยยี่สิบล้านตัวไม่ได้แม่ก็ต้องไปดูอะไรคะ motility ว่ามันวิ่งเกิน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ไหมและแถมว่าแม่ดู motility ว่าวิ่ง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วไหมแม่ก็ต้องมาดูอะไรอีกคะ progressive วิ่งเป็นเส้นตรงไหมหรือว่าเชื้อนิ่งไปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยสามแม่ก็ต้องไปดูอะไรคะ morphology ว่ารูปร่างของสเปิร์มสามีมันปกติเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ไหมนั่นแหละถึงจะเป็นผลนะคะว่าแม่จะท้องได้หรือท้องไม่ได้ ถ้าสมมติว่าไปดูแล้วเนี่ย morphology มันต่ำมากๆเช่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ต้อง pass ไป ICSI ค่ะอ่ะจบ